มันไม่ติดเรือนะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ยกร้อยจุ่มสวิงล้อไปเลยจุ่มสวิงล้อไปเลย แล้วลุงอ้อนค่อยๆลากเข้ามาให้ร้อยก่อนลุง เปิดเบรกหน่อยก็ได้นะ นิดนึงลอยแล้วลอยแล้วมาลากมาเลยลากมาเลย ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว ปึ๊บปึ๊บโอเค มา5 โลกว่า
โอ้นั่นเป็นคลิป คุณนั่นเป็นคลิปโลอะเกม นี่คือโลอะ ฟันขัดเลยน่ะ
พี่ต้อมตะวันก็ขาดตัวทอพ่อมอไซค์เนี่ย
โอ้
มา
ฟ้า
ไม่แรงก็ยึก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 ไอ้พวกเนี้ย
หนูคุณยืนดูอยู่ เอาเอ๊ะ
5 โลได้เนี่ย
ได้พี่